อ่ะมา
โอ้ยโอ้ย
ค่ะก็วันนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ย่าชีกกอกนะคะแม่พีกกอกแม่เบ้นกกอก
เอาเลยเอาเลยจะเอาอะไรก็เอา
สามพี่น้องมาเจอกันแล้ว
พอดีเห็นย่ามาก็เลยโอ้ยมาคุยมาถามสารทุกข์สุขดิบหน่อย
เอาเลย เออเอาเลย
โมเมนว่าเขาไล่ข่อยมาแล้วบอ
ส้มโอนี่นะ
เราตอนลุงเอาลงเอาของลงเบิดระบย่ายว่าสันเบิดระบย่าย
โอ้ยไปไม่ใช่ส้มโอ
เอาเบิดระบย่ายจ้ะ ค่อยมาส่งละเด้อ ค่อยมาส่งเจ้าละเด้อ มาส่งก็ข่อยบ่อยู่ข่อยว่าข่อยเมื่อคือเก่า เจ้าสิรู้มาส่งบ่ ข่อยว่า ข่อยว่าจังข่อยว่าเออเจ้าดูมาส่งข่อยบ่มาส่งข่อยก็เมื่อคือเก่าน่ะ ค่ะก็วันนี้ย่าก็มาทำธุระ
หนึ่งสอง
มาทำธุระ
ยัง
ที่ดงหลวง
โอ้
มา อะไรนะไปลงทะเบียนนาเรานี่แหละพอดีของย่ามันตกหล่น
อื ม ลงทะเบียนเกษตรกรเรา
ใช่เกษตรกรเมื่อกี้ก็โทรไปหา
บีเอ็มบีเอ็มจะกินเหรอเออเอามาเลย
ป้าดาอยู่
อ่า
อันเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออไปให้พี่เบนปอกให้ไปเร็ว
เอาเลยแล้วก็ทีนี้ก็เลยโทรไปหาป้าดาว่าไปทำด้วยกันไหม แต่บังเอิญคิดว่าไปทำพรุ่งนี้ที่ไหนได้ลูกบอกว่าวันพุธ
อ๋อ
แล้วก็หลายวัน <laughs> ก็หลายวันแล้วนับโอ้วันพุธโอ้ย
ย่าถึงกับนับวันแล้วทุกคน
วันพุธหลานก็เห็นหน้ายายก็เห็นหน้าเมะ
แกล้งย่ารอกลับมันจุกพร้อมแอนเลย
โอ้ยมันนานโพดมันเหิงโพด
น้องแอน มันเริ่มพูดมาสิ
มันเหิงโพดวันศุกร์
โอ๊ยย่าลืมกกอกแล้วมา
เหิงโพด
ใช่
อยู่3-4 วันนะหึงโพดแล้วนะ
เติมพูด
หลานบอกว่าแม่จะมาอยู่กี่วัน
อืม
2 วันโอเคหลานว่า
อืม
อ่า
สองวันโอเคแล้ว
หลานบอกว่าโอเคเออนั่นแหละเราก็มีการมีงานเนาะก็จะ
นู่น
กลับไปทำการทำงานนั่นแหละ
จ้า
เดิน
อยู่ไหนก็อันนี้เนาะ
เดินก็เดิน
อือฮึ
ค่ะก็พอดีเดินทางมาพางมาถึงไหนในแอนถึงสกลนครเนาะ
วัน
ค่ะแล้วก็เลยได้ยินข่าวดีจากป้าสวนผัก
ว้าว
โอ้เพิ่นได้โชคใหญ่
อ่าได้โชค
ตอนที่ เราทำความสะอาดให้บ้านป้าใช่ไหมเราก็คุยกันอยู่นะโอ้ยมาล้าง ซวยออกไป ต่อไปก็ป้าก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาพูดกันนะ
อ่า
ป้าก็เลยมาจากกรุงเทพมากรุงเทพก็ลงรถแล้วก็คุยให้ย่าฟังว่าป้าเอเอ้ยค่อยละถึกลอตเตอรี่แล้วค่อยจะถูกลอตเตอรี่เพราะว่าค่อยล้างชุเจ้าล้างไม่โซยค่อยออกไปหมดแล้วต่อไปนี้ค่อยจะมีแต่โชคว่าสั้น
อื ม
แล้วก็โอ้ยจริง
ได้โชคจริงๆวันนี้
ได้โชคจริงๆวันนี้
มีเฮไม่ใช่ว่ามีเฮกันทั้งโคกของนาเลยบอกวันนี้เนี่ย
นั่นแหละก็เห็นคลิปแอนแฟมิลี่ก็
โอ้กรี๊ดสนั่น
เออ
ลั่นโคก
กระโดดลั่นโคกนี่แหละเพราะว่าเราอยู่กับพ่อปู่อยู่กับองค์ปู่ปาริจิตนั่นแหละเราก็เลยได้โชคจากเพื่อนค่ะก็
ใช่ แม่ จะลำเลยเมื่อเช้านี้
เมื่อเช้านี้จะเล่าให้ฟังนะคะจะเล่าให้ฟัง ลำคนเดียว FC เม้นมาถามย่าลำคนเดียวลำแก้บนให้แอนแบบแอน
เออเรื่อง
ลูกสาว
เออเรื่อง
ค่อยเห็นอยู่ เห็นย่าลงคลิปอยู่ว่า
ลำให้ลูกสาว
ลำลำให้ลูกสาว ไอ้ขอพรสำเร็จมันก็เฮ้ยแอนขอพร
ขอพรสำเร็จ
อย่าบอกนะว่าได้หลานหรือเปล่า
ขออะไรสำเร็จนะ
อืม ไปกลัว
เน็ตส่ง
ดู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 
ได้หลานหรือเปล่า
ฮะ
ดูมันดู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 
รุ่น
ดูดูดู
โอ้
ดู
เออ โอ้ ว่าไงย่า
มันบอกว่ามันบอกว่ามันจะไปดูคอนเสิร์ต
เฮ้ย
โอ้
ไปดูคอนเสิร์ตอะไรนะแอน
แบล็คพิงค์
แบ็คพิง
และให้กดบัตรได้เพราะว่า
กดบัตรได้
มันยากมากมันกดยาก
กดยากมาก
เออ
มากมันคนเยอะ แล้วก็บนกับปู่ว่าให้กดบัตรได้แล้วก็เลยกดบัตรได้แล้วก็ให้แม่รำกดบัตรคอนเสิร์ตได้แล้วก็ให้แม่รำแก้บนให้
กดบัตรคอนเสิร์ตได้ เออ
อ๋อ
ย่าก็รำไปก็ขำไป โอ้ยขำไป เรื่องนี้แหละเรื่องว่า
อย่ามา
เออ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขำไปคนอื่นบนบอกว่า
ไม่ ขำขำลูกที่ไม่บนอะไรอ่ะเออ
เออหน้าที่การงานเออไม่บนอะไรบนให้ดูคอนเสิร์ตได้ค่อยขำนี่แหละคนอื่นขำว่าหน้าที่การงาน
เออ อืม
เออ
หรือว่าได้โชคลาภ
อืม
ก็เลย
อืม
ค่อยนึกว่าหึขอพรแบบ ขอมีน้องสักคนประมาณนี้
มันไม่ใช่มันไม่เอา ค่อยว่าคาดว่าขอเอาขอพรให้มีลูกเออก็จะคืออยู่
โอ้
ขอพรให้มีน้องขอพรให้การงานรุ่งเรือง
เออ การงานรุ่งเรือง เออ
ขอให้แบบ ได้โชคได้ลาภนี่ก็คืออยู่
อืม
แล้วถามแอนอะไรนะค่อยกดบัตรคอนเสิร์ตได้แล้วค่อยเลยบนอันเจ้าไปรำแก้บนให้ค่อยหน่อยว่าซั่น โอ้ย
แล้ววันนี้ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ฮะ
นอกเหนือจากบัตรคอนเสิร์ตแล้วหรือว่าต้องจ่ายค่าบัตรเพิ่ม
โน แล้วเขาก็ได้ให้ย่าให้แม่300
โอ้
อ๋อ
เนาะเออ
เพราะว่าถ้าไม่ให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์
เออถ้าไม่ให้ไม่
อืม
อืมใช่
ศักดิ์สิทธิ์อืม
มันต้อง
ใช่
ใช่
ได้มันต้องแบบนี้เพราะว่าเราบนไว้แล้วว่าให้รำแก้บนเราก็ต้องอันนี้ถวาย
อืม
ถวายอันนี้ด้วยถวายค่าน้ำค่าไฟ
อืม
นี่นะเราก็เลยนี่แหละ
อืม
แล้วก็แล้วเขาก็ได้โชคสองใบอีกนะ
โอ้
โอ้
กรีดลั่นรถเลยวันนี้ลุงพลเฮ้ยกระดิ่งเท่าเฮ็ดหยังดิ
ลุงพลถึงกับสะดุ้งนะคะ
กระดิ่งหมด ลุงพลสะดุ้ง
ลุ้นมาลุ้นมากลางทางใช่ไหม
รู้มากระทั่งไม่ได้คิดว่าลอตเตอรี่อะไรออกนะ
อ่า
คิดบอกว่าลุงบอกว่าคอยไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
อ่า
ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าลุงบอกว่างี้ ที่แม่กินข้าวไซเราเอาน่ะแล้วก็บอกว่าเจ้ากินข้าวสายเออแล้วแต่เจ้าเขาก็ว่านี่แหละเจ้ากินข้าวแล้วย่าที่โอ้เขากินแต่เช้าหมดแล้วแอนบอกว่า
อืม
อันแวะกินเพนเลยนี่ค่อยลุ้นอยู่นี่ค่อยลุ้นอยู่นี่แอนค่อยระทึกลอตเตอรี่นี่อยู่ไม่อยู่มันก็เรียกผลว่าก็ร้องกรีดขับรถเฮ้ย กระดิ่งถ้าว่าถ้าเป็นเธอเดี๋ยวนี้นะว่าซั่น ที่ไหนได้เขาถูกสองใบ้
โอ เขาได้
อ
อ่าได้
โชคด้วย
ื
โชคด้วย
แสดงว่าได้
ม
ไม่ลำ
โชคสองชั้นนะเนาะ
โอ
นั่นแหละ
้
<laughs> ได้ไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็
ได้ไปดูคอนเสิร์ต
ได้ตังค่าบัตรคอนเสิร์ตด้วยทีนี้
เออเขาก็บอกว่า ค่อยบอกว่าแล้วแกบอกว่าได้รู้ไหมแกไม่ต้องแวะหรอกลุงไปส่งค่อยเลยค่อยไม่กินอะไรแล้ววันนี้
ค่อยอิ่มแล้ววันนี้
ค่อยอิ่มแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจ
เอออิ่มอกอิ่มใจ
โอ้โหนาง
โอ
แล้วว่า
ศักดิ์สิทธิ์
้ย
ลุงบอกว่าเออกันกับบ่ตายดอกกันอดข้าวมื้อเดียวนึงก็แล้ว
มากนะ
ลุงก็บอกว่าไม่ตายหรอกถ้าอดน้ำไม่ได้เราเว้า
อืม
ถ้าอดข้าวมื้อเดียวนี่ไม่เป็นพอดอกเราวะ
พอได้บ่ดิ
อืม
คอยว่า
นี่
เอาค่อยแกงเฮ็ดให้เจ้าได้เดี๋ยวอยู่แตะเฮอเจ้าคือมีอันนั้นเจ้าคือมีกินฮะก็มีหูจักค่อยมาหูจักเราวะนะเราสิ
เอาลูกนี้ ไม่
อ่า
กลับไปกินกับป้าเพิ่นล่ะ
โอ
เพราะ
้
อืม
ว่าป้าก็ได้โชคเหมือนกัน
ป้าก็ได้โชคเหมือนกันนะ
ก็ดีใจเนาะ
จ้า
คะโอ้แสดง
ก็ดีใจ
ดีใจด้วย
ความยินดีด้วยจริงๆนะ
กับป้า
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ตับกับลุงป้าก็พูดแบบว่าเออค่อยจะได้โชคแล้วป้าเอเออเพราะว่าชุดเจ้าล้างไม่ซวยก็ออกไปหมดแล้วมันว่าน่ะ
อื ม
ก็ได้จริงๆใช่
ก็คือพูดในให้ฟัง
เปยเปยพูดเปย
ใช่
เปย
เป
พูดไป
เปยเปลยเปลย
ย
เปย
ไปอย่างนี้เนาะ
แล้วค่อยก็ไลฟ์สดเมื่อเช้าเขาว่าสาธุเด้อขอให้ป้าแตนถูกรางวัลเด้อมื้อนี้ให้ป้าแตนได้ให้ป้าแตนเพราะว่าน้ำเข้าบ้านป้าแตนบ้าน
อืม
อ๋อ
ใครก็ไม่เข้าเข้าบ้านป้าแตนคนเดียวค่อยว่า
อืม
ให้ป้าแตนได้โชคเด้อค่อยว่าเลยแบบนี้แหละ
ก็ได้จุก
อืม
โอเค
เพราะว่าเออนั่นแหละนะคะก็มานี่ก็คือว่า จะกลับพรุ่งนี้ก็ไม่ได้กลับมานับวันกลับอะไรแบบนี้ว่าพรุ่ง
อืม
เออเนาะ
วันพุธก็ไม่ทันรถหรอกไม่ทันเพราะว่าไปดงหลวงก็50กิโล
เออ
แล้วหนูถึงว่ารอวันศุกร์ที
เพื่อจะมากิโล
เออ
เดียวเลย
ไปส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งนะคะว่าตอนนี้เส้นนะดงหลวงนี่ยังไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ช่วงระหว่างโพนสว่างก็ยังขาดอยู่
เออ บอก
ยังไม่สะดวกแต่ต้องดูอีกประมาณสอง
เขาติด
เขาติดเกาะกันบ่
สามวัน ใช่
โอ้ย
เออ
ติดเกาะกัน
เกาะเลยใช่ไหม
ใช่
ดูดูดูนะคะมาถามว่าค่อยย้ายมากกอกแล้วบ่ มาส่งข่อยกับสิเมื่อคือเก่า
นะคะทุกคน
ญาติข่อยมาถาม
ก็ยินดีกับทุกคนนะคะที่โชคหมานกันหมานกัน
เอา
เอออ่ะ
จริงนะ
วันนี้
ดีใจเนาะดีใจกับป้า
ค่ะดีใจกับป้าด้วยนะคะยินดียินดีกับ
ดีใจกับป้าด้วยนะคะแล้วก็
คุณป้าสวนผักด้วยนะคะ FC นะคะก็
ดีใจกับ FC นะคะ ทุกท่านดีใจกับแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ ดีใจกับ FC ทุกท่านที่ วันนี้ได้โชคนะคะ ก็ดีใจค่ะ
ค่ะ FC ก็
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ